สวัสดีทุกคนนะครับ <coughs> วันนี้ก็จะพามาดู นะครับ สมุนไพรนะครับสมุนไพร สมุนไพรอีกตัวหนึ่งเนาะนะครับ เนี่ยครับ รู้จักไหมครับ <laughs> กระท่อมนะครับ ตอนนี้ผมเอา มาเสียบยอดนะครับตัวนี้ก้านแดงเนาะ นะครับมาเสียบยอดใส่ต้น กระทุ่มนานะครับ เสียบไว้หลายต้นเลยนะครับโน่นขาวๆ ใช่หมดเลยนะครับ นี่ จะเปิดให้ดูนะครับตัวนี้ติดแล้ว มองว่าเปิดไปแล้วปุ๊บฝนจะตกทันทีนะครับ นี่ พร้อมเผชิญโลกภายนอกนะครับ โดยปล่อยไปสักประมาณ อ่าหนึ่งอาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมก็จะมา เดี๋ยวผมก็จะมาแกะ อันนี้ออก แกะเทป นะครับ แกะเทปพันออกเนาะนะครับนี่การแดง อ่ะมา ดูเยอะๆเลยนะครับ ก็ติดนะครับติดเยอะอยู่ <coughs> น่าจะติดเกือบทุกต้นแหละนะครับ อ่ะต้นนี้อันนี้ก็ติดนะครับใบออกแล้วต้นนี้ก็น่าจะติดครับติดแหละ เนาะ ติด รอแตกยอด เลือดจะเน่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเสียบใหม่ อ่ะอันตัวนี้ก็ติดดันแล้ว นะครับเดี๋ยวแกะตัวนี้ก่อน อันนี้ ยอดกระทุ่มครับ เอาออกเลย อึ๊บ น่า สวยๆงามๆนี่ครับติดแล้ว เนาะ โอเค ทำทีละนิดครับ อืมตัวนี้ผมต้นกระทุ่มผมเยอะครับเนาะ เยอะมากนะครับกระทุ่มนาเกิดเองนะครับ ก็ มีเวลาว่างก็เอากระท่อมมาเสียบนะครับ นี่ต้นกระท่อมต้นนี้ก็ต้นนี้ก็เสียบ เสียบใส่กระทุ่มเหมือนกันนะครับ เนี่ยก้านแดง นะครับ แมลงชอบมากครับ <laughs> ปลูกไว้เลี้ยงแมลง <laughs> นี่ครับกระทุ่มนะฮะกระทุ่มนาจะใบอย่างนี้นะครับใบใหญ่ ใบใหญ่มากนะครับ ไม่ใช่ก้านแดงนะครับ กระทุ่มนะครับสายพันธุ์เดียวกันนะครับ ตระกูลเดียวกัน โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณทุกคนครับ